ทนายอั๋นเข้ายื่นหนังสือต่อเลขาธิการปปช.ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและการดำเนินการเอาผิดทางด้านจริยธรรมต่อนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณเกือบ 4,000 ล้านบาทให้กับกิจกรรมการแข่งขันรถมอเตอร์ GP ที่จัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์กรณีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งยังเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ไม่สุจริตให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยมีผลประโยชน์ทับซ้อนกล่าวคือนายอนุทินมีที่อยู่ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับบริษัทที่มีการแข่งขันและรับประโยชน์จากเงินดังกล่าวดังนั้นจึงถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีโดยไม่สุจริตให้เป็นที่ประจักษ์และยึดเอาผลประโยชน์สาธารณะเป็นที่ตั้ง นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นนำสำเนาเอกสารเช่นหนังสือรับรองบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของนายอนุทินชาญวีรกูลยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนดำเนินคดีกับนายอนุทินและผู้ที่เกี่ยวข้องว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือไม่ตามจริยธรรมของนักการเมืองอีกทั้งยังมองว่าการอนุมัติงบประมาณเป็นการกระทำที่เร่งรีบดำเนินการเกินไปเพราะสัญญาจะหมดในปีหน้าส่วนตัวจึงตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายเอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้อง ทั้งนี้นายภัทรพงศ์ยังเปิดเผยความคืบหน้าคดีฮั้วสมาชิกวุฒิสภาหรือสวว่าตัวเองมีหลักฐานคือเส้นทางการเงินและกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพบุคคลสำคัญเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มการเมืองที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตสวโดยเป็นภาพของนักการเมืองในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นระหว่างเดินทางมาพบกับผู้นำทางการเมืองที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรางน้ำซึ่งตัวเองเตรียมที่จะดำเนินการพร้อมนำหลักฐานทั้งหมดมอบให้กับ DSI เพื่อพิจารณาในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน